What you buy ไทยไทย Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน
ครับสวัสดีเจอเชฟชกรประจำวันเสาร์ที่ 8 เดือนมิถุนายนนะครับกับช่วงบอสแคสถึงไรป่าเชฟชกรครับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวกันนะครับว่าเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันเสาร์ที่ 25 เดือนพฤษภาคมนะฮะทางทีมพิธีกรทางผมและทีมงานนะฮะได้บอกตั้งแต่วันเสาร์ที่ 5 นะครับว่าทองคำนั้นแท่งเทียนที่ปิดมานั้นดูเหมือนว่าจะเป็นการปิดจริงนะฮะก็คือว่าปิดเป็นแท่งแดงเมื่อ2สัปดาห์ก่อนวันเสาร์ที่5นะฮะและเมื่อสัปดาห์ผ่านมาก็ปิดเป็นแท่งแดงนะฮะทางทีมเราบอกว่าถ้าเกิดว่าทองคำนั้น rebound ถึง range 2,390 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณต้องขายนะฮะต้องขายนะฮะบอกตั้งแต่วันเสาร์ที่5นะและเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันเสาร์ที่1มิถุนายนนะครับทางทีมเราก็บอกเช่นเดียวกันว่าทองคำนั้นจะต้อง rebound ไปแถวบริเวณ 2,390 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้มาต้องขายครับแนวนี้มาต้องขายครับบอกย้ำหลายๆครั้งเลยนะฮะตั้งแต่2คลิปผ่านมานะฮะครับและทองคำนะฮะเมื่อวันศุกร์ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะหลังจากที่ตลาดยุโรปเข้านะฮะทองคำนั้นได้ขึ้นไปถึงบริเวณ 1,390 เหรียญต่อทรอยออนซ์และได้มีแรงเทขายอย่างทันทีทันใดตามที่ผมบอกเลยนะฮะว่าทองคำนั้นจะขึ้นไปแถวบริเวณ 2,390 เหรียญต่อทรอยออนซ์เมื่อถึงแนวนั้นเนี่ยก็มีแรงเทขายเข้ามาอย่างชัดเจนและเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานะฮะทองคำเนี่ยก็ได้ลงมาทดสอบถึงแนวรับบริเวณ 2,293 เหรียญต่อทรอยออนซ์ไปเป็นตามคลิปเมื่อวันที่1เช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดลงถึง 2293 แล้วอาจจะต้องมีเด้งนะฮะคาดว่านะวันจันทร์เปิดตลาดมานะฮะก็ต้องมีเด้งนะฮะบอกจุดทำกำไรถึง2จุดด้วยกันนะฮะว่าจะขึ้นไปบริเวณ 2,390 เหรียญต่อทรอยออนซ์และจะลงมาถึงบริเวณ 2,293 เหรียญต่อทรอยออนซ์แม่นทั้ง2จุดเลยนะฮะขอย้ำว่าแม่นทั้ง2จุดเลยครับไปฟังเสียงรีวิวกันแบบชัดๆครับ
ครับมองว่าทุนทองคำนั้นสัปดาห์หน้านะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่จะต้องสะบัดเมาก่อนนะฮะก็คืออาจจะสะบัดเมามีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะฮะอยู่ถึงบริเวณ 2,391 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้เป็นแนวจุดขายของทีมเราเลยนะครับขอย้ำว่า 2391 เส้นสีฟ้าแนวนี้เป็นแนวจุดขายของทีมเราเลยนะฮะถ้าเกิดไม่ผ่านนะฮะทองคำนะฮะสัปดาห์หน้านะฮะก็จะมีโอกาสอย่างสูงมากๆเลยฮะจะลงมาที่บริเวณ 2,305 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยครับถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าปิดแดงอีกนะฮะ MACD นะฮะ signal line เนี่ยก็จะโผล่จาก histogram ทันทีบ่งบอกว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาปรับฐานขอย้ำว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาปรับฐานชุดใหญ่แบบไฟกระพริบกระพริบครับ เมื่อเรานะฮะมาดูภาพกราฟโดยรวมนะฮะทองคำนะฮะสัปดาห์หน้านะอย่างเต็มที่นะฮะก็ ถ้าเกิดว่าจะทำ rebound ขึ้นไปนะฮะก็จะขึ้นไปได้แค่ range 2,390 เหรียญต่อทรอยออนซ์เท่านั้นเองครับแต่คาดว่าภาพรวมหลักๆนั้นทองคำน่าจะกลับกลายเป็นขาปรับฐานแล้วนะฮะถ้าเกิด rebound ขึ้นไปสัปดาห์หน้ายังไงก็ต้องขายครับขอย้ำว่าสัปดาห์หน้าขึ้นไปของคุณทองคำทางทีมเรายังไงก็ต้องขายนะครับ
ไทย Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน